Accord G เก้า สองจุดสี่ นะครับ ล้อเดิมโรงงาน ท่อเดิมโรงงาน นะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็ คันนี้ก็มาจัดโปร ห้าพัน นะครับ มีตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ อ่า remap ใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ อ่า ไม่รู้เห็นไหม มา แก้ตัวสั่นให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ รอบเดิมโรงงานจะต่ำกว่านี้นะครับ แล้วปรับรอบได้อะไรนะครับ นี่คาเกียร์ดีนะฮะ สั่นน้อยลงชัดเจนนะฮะ โรคประจำตัวนะครับ Accord ซี อาร์ วี นะฮะ เดินเบาสั่น นะครับ แล้วก็ จี เก้า มี อีกตัวหนึ่ง สองจุดสี่ นะครับ ลิ้นหลี่นะครับ อันนี้ก็ปลดให้แล้วนะฮะ ก็ ไม่ได้หลี่เยอะแบบ จี เก้า สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ นั่นหลี่เยอะ จัดเลย นะฮะ โอเค อันนี้ปลดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จูนได้ครบหมด คันเร่งไฟน้ำมันทุกอย่าง torque ปลดหน่วง คันเร่งปลดหน่วงเกียร์ จูนให้ครบหมดนะฮะ แล้วก็คันเร่งยังคุมคันเร่งได้ปกตินะครับ แต่เบาและมาไวกว่าเดิมนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็ที่สงสัยกันเยอะนะครับ จูนสมมติจูนน้ำมัน อี ยี่สิบ ไปเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ไหม หรือ อี แปดห้า เพราะว่า จี เก้า รองรับ อี แปดห้า ด้วย เติมได้ปกติครับ เหมือนรถเดิมโรงงานเลย แต่จะวิ่งไม่ดีเท่าน้ำมัน อี ยี่สิบ ที่จูนไปแค่นั้นเองนะครับ ในทางกลับกัน City Jazz Accord จี แปด ทุกทุกรุ่นแหละครับ ที่ใช้เบนซินนะฮะ จูนน้ำมันไหน น้ำมันนั้นก็จะวิ่งดีสุด นะครับ อ่า ใช้น้ำมันอื่นได้ไหมใช้ได้ปกติครับ แต่จะไม่ไม่ดีเท่าน้ำมันที่จูนไปนะฮะ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ โหลดจริงทุกอย่างไป คันเร่งร้อยนะครับ อืม ดอกเกียร์นุ่มด้วย โอ้โห จะร้อยยี่แล้วอะ อ่าไปต่อ อุ้ย ในทางโล่งๆ นิดๆ ไปยาวเลย <laughs> อ่ะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G เก้า สองจุดสี่ นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ แล้วก็ P-Tuned นะฮะ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญ ทั้งนั้นนะครับที่ทำแล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงิน นะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance อะไรพวกนี้ผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งตอนนี้เป็น สี่ ช่องทางแล้วนะครับ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วก็แนบเบอร์ไว้ให้ ทั้ง สี่ ช่องทางเลย สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Accord G เก้า สองจุดสี่ นะครับ รีอ่าโปร ห้าพัน จูนน้ำมัน e ยี่สิบ นะครับ แก้ตัวสั่นให้ด้วยปลดลิ้นหรี่ให้ครบนะฮะ จูนให้ครบหมดทุกอย่างนะฮะ ขอบคุณครับ